มาดูที่มณฑลเจียงซีกันนะคะมณฑลเจียงซีเนาะมันเป็นอย่างนี้ค่ะคือมันมีความซับซ้อนตรงที่ว่าเขาบอกว่าเจียงตัวเนี้ยนะมันแปลว่าแม่น้ำเจียงตรงเนี้ยมันแปลว่าแม่น้ำปกติเลยนะส่วนคำหลังเนี่ยคำว่าซีอ่ะเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมเจียงซีซีคือตะวันตกอ่ะอันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนแต่คราวเนี้ยเขามีการเล่าที่มาที่ไปแบบนี้ว่ามณฑลเจียงซีเนี่ยนะมันไม่มีคู่ขวัญก็คือมันอารมณ์ประมาณแบบไม่มีแฟนอะไม่มีแฟนเป็นเจียงตงแสดงว่าถ้าใครพูดว่ามณฑลเจียงตงเนี่ยถือว่าผิดเพราะว่ามันไม่มีนะคะมันไม่มีในในที่แบบแผนที่ของจีนเขาคราวนี้ไงต่อเขาเล่าให้เราฟังแค่นี้นะว่าเจียงตงเนี่ยไม่มีคราวนี้เขาเล่าต่ออีกบอกว่าส่วนเจียงซีเนี่ยค่ะคือชื่อของมณฑลเนี้ยมีที่มาที่ไปก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะเป็นดินแดนแถบ แถบใต้ ของแม่น้ำแยงซีเกียงอ่ะอันนี้คือ keyword เลยนะ เราเราดู keyword คำว่าแถบใต้ไว้นะ แถบใต้นะคะแถบใต้ของอะไรของแม่น้ำแยงซีเกียงแล้วเขาบอกบอกว่าต่อมาเนี่ยค่ะมันมีการเรียกนะคะคือคนเรียคนจีนเนี่ยค่ะเขาเรียก เขาเรียกกันมาก่อนคำว่าเจียงซีเนี่ยเขาเรียกกันมาว่าฉางเจียง นะคะเขาเรียกกันว่าฉางเจียงมาก่อน นะคะแล้วเขาก็บอกบอกว่าฉางเจียงเนี่ยก็ถูกเรียกว่าเจียงหนาน อ่าก็ถูกเรียกว่าเจียงหนานนะคะมันก็เลยกลายเป็นแม่น้ำทางใต้ของจีนแต่ว่า คราวนี้เขาก็มีการพูดเพิ่มแทรกความรู้ให้เราเพิ่มอีกว่าเจียงหนานเนี่ยนะมีในภาษาเกาหลีด้วยก็คือเป็นคำที่สำเนียงมาก็คือกังนำอ่ะคือถ้าใครเคยดูซีรีส์เกาหลีจะได้ยินเนาะแบบแถบกังนำอะไรเงี้ยที่จะเป็นย่านย่านของเขาอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออเจ้าเจียงหนานเนี่ยก็ยังมีคำตรงกับในภาษาเกาหลีด้วยนะก็คือกังนำแล้วคราวนี้เขาก็โยกเรื่องเนี่ยมาเล่าต่อบอกว่า โดยเจ้า อะไรนะมณฑลเนี้ยค่ะมันก็เป็นเส้นทางเนาะเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเส้นทางเดินทัพนะคะโดยถูกแบ่งเป็นถนนสายตะวันออกกับถนนสายตะวันตกนะคะโดยที่เราจะเขียนเป็นตัวจีนกันว่าเจียงหนานซีลู่ โดยคำว่าไอ้เจ้าลู่ตัวหลังตรงนี้แหละค่ะทุกคนที่มันแปลว่าถนน นะคะแล้วเขาก็บอกบอกว่าตามสไตล์คนจีนเนี่ยเขาก็ชอบย่อคำเลยเหลือแค่คำว่าเจียงซีอ่ะคราวนี้เราก็มาไฮไลท์คำนี้กัน เจียงกับซีเนาะเจียงตัวแรกซีตัวหลังอ่ะก็เลยกลายเป็นเจียงซีแล้วเขาก็เลยบอกว่าความแปลกของมันก็คือว่า มณฑลเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย เออถ้าเจียงซีเอาเอาใหม่นะเจียงซีเนี่ยมันจะแปลว่าแม่น้ำทางตะวันตกถูกปะเพราะว่าซีคือทางตะวันตก เนี่ยค่ะซีมันคือตกมันเป็นเวลาถ้าเราแปลตรงตัวว่าเจียงซีเนี่ยเราจะแปลว่า ทางตะวันตกของแม่น้ำหรือแม่น้ำทางตะวันตกแปลใหม่ดีกว่าเนาะแปลว่าแม่น้ำทางตะวันตก เออแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะมันอยู่ทางใต้ของแม่น้ำนะคะอ่าความหมายก็คืออ่ะทางใต้ควรไฮไลท์ อ่าเอาสีเหลืองแล้วกันเนี่ยเห็นปะมันคือมันคืออยู่ทางใต้ของแม่น้ำคือเหมือนกับว่าเขาต้องการเล่าให้เราฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่น้ำเจียงซีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ทางทิศตะวันตกนะแต่มณฑลไม่ใช่แม่น้ำเจียงซีขอโทษมันคือมณฑลแต่เขาบอกว่าไอ้เจ้ามณฑลเจียงซีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมันควรเป็นเจียงหนานอ่ะมันคือเป็นเป็นมณฑลที่อยู่ทางใต้แทนอันนี้คือเขาก็เลยเล่าเรื่องให้เราฟังนะคะคือก่อนหน้านี้ที่เราเล่ากันมาเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันอยู่ทางตะวัน ออกก็คือทางตะวันออกอันนี้อยู่ทางตะวันตกก็อยู่ทางตะวันตกไอตัวอย่างเช่นซานตงซานซีเนี่ยมันก็คืออยู่ทางออกอยู่ทางตกแบบชัดเจนแต่ที่มาของไอ้เจ้าเจียงซีเนี่ยมันมีความแปลกตรงที่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่มณฑลที่เป็นชื่อแม่น้ำทางตะวันตกนะมันกลายเป็นอยู่ทางใต้อันนี้คือ keyword เลยมันอยู่ทางใต้ นี้ควรเขียน เค ดับเบิลยู เลยเนี่ยมันคือควรอยู่ทางใต้นะคะอันนี้เขาก็เลยเล่าให้เราฟังประมาณนี้ อืมอ่ะ จบคราวนี้เราจะมาสานซีกันบ้าง มณฑลสานซีกันบ้างนะคะสานซีจะคนละอันกับซานซีนะ อันนี้ค่ะอันนี้คือซานซีที่ ที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้อ่ะเนี่ยซานซีจะอยู่อันนี้นะคะแต่ว่าคราวนี้มันมีอีกมณฑลหนึ่ง ก็คือมณฑลสานซีเราจะอ่านกันว่าสานซี ถ้าให้สะกดพินอินนะ เอ่อสีเปลี่ยนสีดีกว่า ถ้าให้สะกดพินอินนะคะมันจะต้องเป็นสานตัวนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วย C ใช่ไหมแต่ว่าเวลาเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะมันจะเป็นการซ้ำคำตัว A นะคะมีตัว A สองตัวนั่นเองตอนที่ไปเรียนที่ ซี อาร์ น่ะแล้วมันอยู่มณฑลนี้ใช่ป่ะตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยเขาสะกดผิดหรือเปล่ามันต้องเป็น S H A N ที่มันไม่ต้องมี A ซ้ำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปหาข้อมูลมาเหมือนกันแล้วก็ปรากฏว่าเอ้ยเมืองเขามันเป็น A สองตัวจริงๆนะคะเนี่ยแล้วเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สับสนกับไออันนี้จริงๆนะคะคราวนี้เขาก็ไม่ได้มีอะไรบอกมากเนาะเขาก็แค่อธิบายให้ฟังว่าไอ้เจ้าสารเนี่ยค่ะ มาจากอะไรนะคะมันก็มาจากอันนี้เลยค่ะทางเดินบริเวณทางช่องเขานะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ทางทหารเนื่องจากว่าสานซีเนี่ยเป็น อยู่ตั้งอยู่ที่ซีอานในปัจจุบันเนี้ยเนาะมันคือตั้งอยู่ที่ซีอานใช่ไหมแล้วก็ซานซีเนี่ยค่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยเป็น ซีอานเนี่ยมันเป็นเมืองหลวงสมัยก่อนก่อนที่จะไปที่ปักกิ่งอะค่ะดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นที่สู้รบต่างๆเพราะว่าเป็นของจินซีฮ่องเต้ถูกไหมคะท่านจินซีฮ่องเต้ก็ต่อสู้รบต่างๆนะคะดังนั้นก็เป็นแบบ พูดได้เลยว่าชัยภูมิแบบสานซีเป็นเหมือนชัยภูมิในการต่อสู้ทางทหารเหมือนกันนะคะ อ่ะพอมาคราวนี้ปุ๊บมาหยุนหนานกันบ้างนะคะจริงๆแล้วคำนี้มันต้องอ่านว่าหยุนหนานนะคะแต่ว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยก็เรียกว่ายูนนานเมื่อก่อนเราก็งงว่าเอ๊ะเราก็เคยสงสัยเหมือนกันว่าหยุนหนานกับไอยูนนานเนี่ยมันเหมือนกันไหมนะคะวันนี้เราได้คำตอบแล้วนะมันเหมือนกันนะคะเขาบอกบอกว่ามณฑลหยุนหนานเนี่ยค่ะเป็น มณฑลแห่งสีสันเพราะว่าอะไรเพราะว่ามณฑลเนี้ยมันมีชื่อเรียกว่าชายหยินจื้อหนานชายหยินจื้อหนานนะคะ เอ่อถ้าแปลเขาแปลมาว่าด้านทิศใต้ของเมฆสีรุ้งเอ่อเราขอเปลี่ยนคำแปลนิดนึงเนาะ ให้แก้เป็น เมฆสีรุ้งทางตอนใต้ เมฆสีรุ้งทาง ตอนใต้แบบนี้ดีกว่าโดยคำว่าฉายคำนี้นะคะมันมาจากไอ สีรุ้งอะค่ะมาจากเรนโบว์อะ เขาเรียกอะไรนะไม่ใช่สีรุ้ง ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะชายหงสายรุ้งเออไม่ใช่สีรุ้ง สายรุ้งนะคะมันคือมาจากภาษาจีนคำว่าชาย บวกกับคำว่าหงหงตัวนี้นะ ชายหงตัวนี้โอ้ยทำไมเขียนเบี้ยวจังชายหงตัวนี้ค่ะจะหมายถึง สายรุ้ง ชายหง ก็เลยหมายถึงสายรุ้งนะคะก็คือเรนโบว์ L A N rainbow อืม เนี่ยค่ะแล้วคำว่าหยิน หยินตัวเนี้ยก็หมายถึงก้อนเมฆอ่าหรือว่าเมฆก็ได้ นะคะหรือว่าเมฆ อืมมันก็ประมาณเป็นเมฆสายรุ้งทางตอนใต้คือ หยุนหนานเวลาแบบ ตกเย็นนะเนาะมันก็จะสวยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแสงมันจะสวยนะคะก็เป็นแบบนี้เห็นไหมเขาบอกว่าเป็นเสน่ห์ที่น่าสนใจมากๆหยุนหนานเป็นเป็นเมืองที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะมันอยู่ติดกับทางเชียงรายเนาะจะมีคนยุนนานเนี่ยค่ะจะอาศัยอยู่ที่เชียงรายเยอะๆมากเลยแล้วก็จะทางทางเชียงรายเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมของคนหยุนหยุนหนานเนี่ยอยู่แล้วก็มีอาหารการกินที่แบบมันอร่อยมากเลยนะมันจะมีร้านอาหารหยุนหนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครไปแบบแม่ฟ้าหลวงน่าจะยังมีอยู่มั้งนะ <laughs> มอแม่ฟ้าค่ะตรงหน้ามอมันจะมีร้านหนึ่งที่เป็นร้านอาหารเกี่ยวกับยุนนานเลยอะลองไปแวะกินกันได้นะคะถ้าใครไปเชียงราย <laughs> ขายของแล้ว อ่ะ คราวนี้มาดูมณฑลเจ้อเจียงกันบ้างค่ะ มณฑลเจ้อเจียงนะคะ เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเส้นทางเดินทัพนะคะ โดยที่เป็นทางเดินทัพของทางใต้เนาะ เป็นที่ที่ผ่านแม่น้ำฉางเจียงนะคะ แม่น้ำฉาง โอ้ย ฉางเจียง ภาษาจีนอย่างนี้ เขียนตัวฉางขี้เหร่มากเลยอ่ะ อ่ะ ฉางเจียงนะคะ อืม นะคะ แล้วก็ไปทางทิศตะวันตกนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ถ้ามาทางตะวันออกล่ะ เราก็จะพบมณฑลแรกเลยก็คือมณฑลเจ้อเจียงนั่นเองนะคะ ดังนั้นตัวเจ้อคำนี้นะคะ ก็มาจากแม่น้ำนะคะ เป็นชื่อแม่น้ำ แล้วก็มีการแฝงในเรื่องของความเลี้ยวโค้งความหักมุมนะคะ ก็คือของไอตัวลายแม่น้ำต่างๆนะเนาะ แล้วก็เป็นดินแดนที่ติดกับทะเล มันจะมีมหาลัยชื่อมอเจ้อเจียงเลย มอนี้เข้ายากมากนะทุกคน คือคัดคนแบบขัวกะทิคนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยเจ้อเจียงนี่เลย เป็นชื่อแม่น้ำเนาะ แฝงความหักมุมนะคะ เป็นดินแดนที่ติดทะเล อืม อ่ะ คราวนี้เฮยหลงเจียงบ้าง เฮยหลงเจียงอยู่ที่ไหน อยู่ที่ฮาบินนะคะ อ่า ฮาบิน มณฑลเฮยหลงเจียง อ่า เราชอบชื่อมากเลย แปลตรงตัวเลยค่ะ มัง แม่น้ำมังกรดำนะคะ โดยคำว่าเฮยตัวเดียวเนี่ยแปลว่าดำ หลงแปลว่ามังกร เจียงแปลว่าแม่น้ำตรงตัวเลย แม่น้ำมังกรดำนะคะ แล้วก็ที่เฮยหลงเจียงเนี่ยก็จะมีมังกรดำจริงๆนะ มันจะมีหุ่นปั้นมังกรดำอะค่ะ ลองไปดูได้นะ มันจะมีแหล่ง แล้วตอนกลางคืนอ่ะจะสวยมากเลย เพราะว่าเขาเล่นแสงด้วยความที่มังกรตัวมันดำใช่ปะ พอกระทบกระแสมันก็จะสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เขาก็บอกว่ามีอีกอันนึงคือมณฑลชิงไห่ อ่ะ ชิงไห่คือตัวนี้นะ มณฑลชิงไห่ อันนี้เขาก็บอกว่าเป็นชื่อของทะเลสาบนะคะ ก็เราจะแปลกันว่าทะเลสาบสีคราม จริงๆชิงตัวนี้มันแปลว่าแบบเหมือนความสดใสความเป็นแบบคำคามอะเนาะ มันก็เอามารวมกันได้ <laughs> อันนี้เขาให้เราดูเฉยๆว่า เออ เฮยหลงเจียงเนี่ยเขาแปลกันประมาณนี้นะคะ ก็เป็นชื่อที่มาจากแม่น้ำเหมือนเดิมนะคะ เป็นชื่อที่มาจากแม่น้ำเหมือนเดิม อันนี้เขาให้เรามาดูความหมายเฉยๆว่า เออ มันมีความหมายว่าอะไรนะคะ ส่วนชิงไห่ก็นี่เลยความหมายอยู่นี่นะ ชิงไห่ ทะเลสาบสีคราม อ่ะ เรามาดูไหหนานบ้างค่ะ ไหหนาน ไหตัวเดียวเนี่ยมันแปลว่าทะเล หนานแปลว่าทางใต้อ่ะมันถ้าแปลตรงตัวมันทะเลทางตอนใต้เนาะ เขาก็บอกนี่เลยเห็นไหมดินแดนที่อยู่ทางใต้ของทะเลนะคะก็คือทะเลทางตอนใต้อ่ะเท่ากับไปแล้วกันเท่ากับทะเลทาง ตอนใต้ แล้วก็เขาบอกว่าไหหนานเนี่ยมันเป็นเกาะถูกไหมคะอ่าเขาก็บอกว่าตอนที่เวลาเราเดินทางไปแผ่นดินเนี้ยอ่ะเราก็จะเจอทะเลก่อนนะแล้วก็ต้องข้ามทะเลทางตะวันออกเนี่ยค่ะไปทางทิศใต้จึงจะเจอแผ่นดินที่เป็นเกาะไหหนานอืมก็อันนี้ก็เป็นที่มาของมณฑลไหหนานนะคะ